ว่าอีเมลไม่ถูก
โอ้โหกูขอโรนลโดกูได้อีธาน
จูจี้กูร้องจอดี้กูร้อง
เฮ้ยแม็กเป็นอะไรโอ้โห แม็กของฟังเจ้าหน้า
เมย์
พี่มาลี พี่ฆ่าได้ไงเนี่ย
<laughs>
โอ้พี่พี่ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยพี่มาลีต่อหน้าต่อตาเลย
พี่อันนี้อันนี้แล้วแต่ว่าจะเชื่อใคร
พี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะพี่
คือคือหนูอะเดิน
คืออะไรคือความแบบเป็นพี่น้องเรามันมันไม่น่าเชื่อใจขนาด
พี่ทอง
คือ
นั้นเลยเห
เดี๋ยว
เอาง่ายตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยกูกูได้หมดนะแต่ไอ้ทองอ่ะเป็นเฮียอะไรไม้ช็อตไม่หยุดเลยไอ้สัตว์
รอพี่
<laughs>
ไอ้เฮีย
คือหนูอะเดินขึ้นมาตรงห้องอาวุธใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้วก็เดินเจอน้องเมย์กับพี่ทอง
อือฮึ
ตอนแรกพี่ทองอะก็ยังมีเต็มตัวเลยแหละสักพักพี่ทองตัวขาดครึ่ง
อ้าว
ไม่แต่พี่มาลีก็เป็นคนฆ่าเมย์เดินมาแล้วเมย์เห็นพี่มาลีเชือดคอพี่ทองเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่
นะ
แต่แต่แต่กูเจอไอ้ไอ้ไอ้บีมลงมาห้องจากข้างบนลงมาห้องพยาบาลนะว่า
พี่เชื่อหนูเมย์เมย์มันเอาดาบแทง่พี่ทอง้
จริงพี โอ พี่ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ทำอย่างงี้ไม่
เมย์มันเอา
พี่จะฆ่าเองโหวตเองแล้วมาโบยเมย์มันไม่ได
ทำอย่างงี้ไม่ทำอย่างงี้ไม่ถูกต้องนะเมย์
้
ฉันเชื่อไฟอยู่อย่ามาพูดนะ
ไม่ได้พี่โอ้
พี่โหวตเมย์แล้วพี่โหวตเมย์แล้วพี่หมั่นไส้เมย์ เมย์ฆ่าเพื่อนพี่ได้ยังไง
บีมบวชมี
เมย์ฆ่าเพื่อนพี่ได้ยังไง
ตายซะดอก
เอ้ยพี่เมย์รำคาญเมย์พูดตรงเมย์รำคาญเสียงพี่ทองเมย์ฆ่าแม่ง
พี่ว่าฉัน
กูบอกแล้ว เป็นสีท่านแถมจะเป็น impostor ด้วยอ่ะ
คนเดียว
โอ้ยทุกคน
ไหนแล้วพี่
เฮ้ย
ไหนอะ
ศพพี่ทองเน่าแล้ว
อ้าวเอาไปทองตายอ่ะ
คือหนูไปกดเอ้ยไม่ใช่หนูไปเจอศพพี่ทองตรงห้องนี้เนี่ยตรงห้องที่มันอยู่ตรงข้ามห้องกล้องวงจรปิดอ่ะ
อ๋ออ๋อไอห้องกดเลขอะเหรอ
แล้ว แล้วบีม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 เขาอยู่หน้าห้องกล้องวงจรปิดอ่ะ
ตายแล้วเหรอ ตายแล้ว
คือไม่แล้วคือศพมันเพิ่งล้มเหรอหรือว่าไง
ไม่รู้แต่มันนอนไปแล้วอ่ะไม่รู้ว่าพี่ทองตายนานยัง
นั่นน่ะสิคือ
แต่เห็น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 บีมอยู่ตรงหน้าห้องกล้องวงจรปิด
ตอน เมื่อกี้พี่ไอเขาเรียกเขาเขาเรียกอะไรนะว่าเสนอตัวให้ไอเมย์ได้ไอเมย์มีสแกนให้พี่
ดวง
เอ้ยไอเมย์สแกนให้พี่ดู
เลย
ไม่คือตอนเนี้ยคือมันมันเป็นได้สองอย่างไว้ก็คือ ไม่ไม่รู้ว่าศพตายนานหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ปะ หรือว่าฆ่าฆ่าก่อนไฟดับหรือว่าเพิ่งตายเมื่อกี้ก็คือตอนนี้ก็ไม่รู้
เออ
พี่พี่ก็เดินตามไอเมย์อย่างเดียวพี่กดไฟแล้วพี่ก็ตามเมย์ไปแล้วก็ไปเจอมารีที่ห้องไฟ ตอนไฟดับ
อืม แล้วแล้วบีมบีมไม่เห็นศพพี่ทองเหรอ
ไม่รู้ไม่ได้ยินเลยมั้ง
เป็น
ฝนตกไหมอ่ะ
อืม
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยบีม
บี
เราต้องแก้ต่างให้ตัวเองหน่อยสิ
อะไร
เอาเอาเอานะเอาตอนนี้นะคือถ้าเกิดเอาอันนี้พี่ไม่ได้โบ้นะแต่ถ้าเกิด
ม
เอาก็คือตอนนี้คือพี่กับไอเมย์ก็ไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นไง ถามว่ามันไม่เห็นศพทอง
ไม่หนูอะอยู่ขวาอยู่ขวาทั้งเกม เพิ่งขึ้นเอ้ยเพิ่งเจอ มะลิแล้วก็เพิ่งขึ้นไปทำ quest ด้านบน
เราไม่ไม่เห็นศพพี่ทองกับศพพี่ทองอยู่ตรงด้านซ้ายอ่ะ
ไม่เห็นเลย
อยู่ตรงกดเลขเหรอ
อยู่ตรงอยู่ตรงที่กดเลขอ่ะแล้วบีมบีมอยู่หน้าห้องกล้องวงจรปิดอ่ะ
ถ้าเกิดมันเป็นมุมอย่างนั้น
ไหน ขึ้นยังไม่ถึงเลยขึ้น
ไฟไฟอะต้องเห็นนะว่าเอ้ยเหลือเก้าวิจะทันไหมจะกดไหมหรือไง skip ก่อนไหม
อืม skip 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 อ่ะ
เออไม่รู้ เอาเอาเอามาลิ
<laughs>
เกือบหรือไม่ล่ะ ช็อตนี้กูต้องฆ่าละช็อตเนี้ย
เอ้ยใครฆ่าพี่มารีกูเนี่ย
ศพอยู่ไหนอะพี่อยู่ฝั่งซ้าย
ศพอยู่ตรง ใกล้ๆห้องไปเปิดไฟอ่ะพี่ตรงห้องกลางตรงห้องกลางที่เติมน้ำมันเลย
เอางี้ก็มันก็ไม่ต้องเหลือใครแล้วเมย์ ไม่เมย์คือตอนนี้ไม่ต้องเหลือใครแล้ว พี่อ่าพี่
โอ้ยพี่มารีก
กดปุ่มเฟซเมื่อกี้แล
ู
เหลือง้สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
วพี่ก็ไฟดับพี่กำลังลงมา
ไฟสีเหลืองอ่ะ
สีเหลืองเมย์
เออนั่นน่ะมีเป็น
อะไรเมย์มีสแกนบีมเมย์มีสแกน
เออพี่ทองนั่นแหละ
ยังไงเรายังไง
พี่ทองพี่ทองตายแล้ว
ไอ้ทองมันตายแล้ว
แปลว่าพี่ภูมินั่นแหละ
อะไรพี่ไม่ได้เป็นอือหือเดี๋ยวเดี๋ยวโบ๊ะเดี๋ยวโบ๊ะ เดี๋ยวเหอะ
พี่อะไรเป็น
ฮู
พี่ทอง้
เย้
เออตัวมารีขวาหมอมกับไอเมไอเมไม่ได้หรอกกับไอบีไม่ได้ด้วย
เป็นพี่ภูมิเป็น
พี่
ทำไมอ่ะเอ้ยแต่ว่าเมย์อยู่กับพี่ภูมิตลอดไงแล้วเขาไม่ฆ่าเมย์เลยไง
คือหนูอ่ะหนูเดาหนูเดาถูกไว้ว่าเป็นพี่ภูมิเว้ย
พี่ภูมิเป็นว่าแล้ว
มัน
เห็นไหมเห็นไหม
มันมันก็บอกอยู่ว่าไอ้มารีเจอกูแน่
ยังไม่ได้ยิน
เออ
มันก็บอกอยู่ว่าไอ้มารีเจอกูแน่และไอ้มารีตายคงมีใครไม่ได้หรอก
แม่งหักคอกู
ไม่ได้ยิน
โวยท็อป
ขอโทษนะมะลิ นี่ฉันมีสแกนนะเมย์มานี่เมย์มานี่เมย์มาเมย์มาเมย์มา ไอ้เหี้ย
เกมนี้น่าจะมีพี่ทองนะไอ้เหี้ยแบบเอาพี่ทองแบบไปเล่นศูนย์หน้าแล้วยิงแบบี้ยิงแบบ
ไอ้เห ย โอ้โห กูอยากจะร้องไห้
คูตินโญ่
กูเสียใจนะ
ซี่กู
เมย์ทำเงี้ยกู
เมสซี่
เฮ้ย
ไวจัง
อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเมย์ไล่เก็บเรียบเลย
กำลังนั่งเขียนงานเมย์เดินมาหักคอ
เฮ้ยไอ้
ได้เจอกู
เดี๋ยวมาแป๊บนะส่งงานให้เพื่อน
ฮ่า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  อย่างแรกที่กูต้องฆ่าเลยนะ คือฆ่า ไอ้ทอง กูจะฆ่าไอ้ทอง
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นอีกไอ้สัตว์เหี้ยแม่แม่งฆ่ากูคนแรกแล้ว
ดืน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  เออ
ไอ้เหี้ยใครแม่งใครแม่งฆ่ากูนะกูมาหัวเรียงตัวแล้ว
เออ
แม่งฆ่ากูไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นเลยเหี้ย
โอ้พี่
เฮ้ยพูดมากว่ะไอ้เหี้ยเล่นมึงไปปะ
ฮะ
จะได้หาจะได้หาเพชรในตมใหม่ ที่มันพูดแล้วรู้เรื่องอ่ะ โอ้
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ย กูเจอไอ้ไม่มีมุดต่อหน้ากูเลยคือมันต้อง
มามารีตาย
คือมันตั้งท่อต่อหน้ากูเลย
ทอมทอมมารีตาย
ไอ้ภูมิกูเจอไอ้บีมขึ้นมาต่อหน้าต่อตากูเลยจากท่ออ่ะ ไอ้ภูมิ
ไอ้ทองมันแต่งตัวเหมือนพินอคคิโอเลยว่ะ
ไอ้บีมแม่งมุดจากท่อต่อหน้าต่อตากูเลย
มึงดูตึงกระดกกับทอง
อ๋อไอ้เหี้ย
มึงอย่าตึงกระดกดิมึงมันพูดเวอร์เกินจริงเหมือนมึงฆ่าแล้วมึงเจอไอ้เบลแล้วรีบไปกดปุ่มอ่ะ
โอ้
เมย์
กูจะไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยกูโดนฆ่าหลายเกมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ แค่นี้แค่นี้มันยังน้อยเกินไปว่ะทองกูขอโทษด้วยนะเว้ย
เมย์เมย์ควรเอาไงกับชีวิตดีอะ
ไอ้ภูมิไอ้บีมมันมุดขึ้นท่อต่อหน้าต่อตากูเลย
ทองแต่ผมมึงเหมือนคนแค้เป็นพินอคคิโอเลยอะ
บ้านพ่อมึงอ่ะถ้ามึงไม่โหวตถ้ามึงโหวตถ้ามึงโหวตกูออกนะกูออกเกมเนี่ย เลิกเล่น
กินไงบ้านพ่อมึงอ่ะ
พี่ภูมิแล้วเมย์ต้องโหวตใครอ่ะ
ข้ากูก็
<laughs> ฮะ
บีมไง
สิบห้าสิบห้า
สิบห้าคืออะไรอ่ะ
มึงก็ดูเลขสิ
อ้าวตื้ออะไรเป็นไรเล็กเล็กเป็นไรเล็ก
บี บีไม่พูดเลยอ่ะ
ยังบ้าเหรอ ใบเบอร์เหรอ
บีไม่พูดบีไม่แก้ตัวเลยอ่ะ
ทำไมวะ
อะไรใบเบอร์เหรอ
ลองมาลองมาไอ้ควายลองมา
ไอเบอร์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 
บีไม่พูดบีไม่แก้อะไรเลยไม่แก้ต่างเลยอ่ะ
ไอเบอร์ไอเบอร์ไอเบอร์
ไปแล้ววันนี้กูเป็นนักบินอวกาศแล้วไปเราจะไปเป็นนักบินอวกาศออกจากนอกยานกันเลย
น้องทำไมไม่ขึ้น
นี่กูเจอแม่งกูตัวหน้าตากูเลยเหี้ย
เดี๋ยวพี่น้องพี่น้องอย่าติดตลกอย่าติดตลก
เล่นอยู่
กูว่าแล้
ตลาดกีฬาสู้กับเด็กน้อยตาดำๆหน่อยดิครับ
ว
กูจะตบไอ้ภูมิ เออเด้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 อ
ทำไมอ่ะ
เกมนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมันเลย
มะลิอีกแหละ
หรือว่าจะ
ทำไม
มารีทำอะไร
เป็นไอ้เม
ว่าเป็น
อยู่อ่ะ
พี่ทองพี่ทองอย่าโบยได้ปะเล่นเล่น
มะลิ มะลิมะลิอยู่
เฮ้ยกูจะ
มะลิ
สืบเนี่ยมึงเงียบๆดิ
มะลิอยู่ห้องกลางมะลิกำลังจะไปเปิดไฟ
ศพอยู่ห้องล่างตรงวิทยุไม่ได้อยู่ไหนนะ
ห้องกลางห้องกลาง
ห้องกายเมีย
ก็เดินมาจากห้องด้านขวามือแล้วก็ ขึ้นมาข้างบนมาหาพี่ทองไง
อ้าวเดินมาจากห้องล่างขวามือก็ตรวจภูมิอยู่ห้องวิท่ยุ
ไม ไม่ใช่ เมย์อยู่ตรงห้องโอทูแล้วเมย์ก็เดินขึ้นมา
ไม่เหลือ อืมอืม ก็ตรวจภูมิอยู่ห้องวิทยุไงเมย์มีสิทธิ์ที่เมย์จะฆ่า และเมย์จะขึ้นเลี้ยวขวามาถูกูไหม
ก็เมย์อยู่ห้องโอท ก็เมย์อยู่ห้องโอทูเพราะว่าเมย์ไปซ่อมโอทูมาแล้วเมย์ก็ขึ้นมา แล้วเมย์ก็เดินตามพี่ทองไงแล้วเมย์พอไฟดับเมย์ก็เดินลงมาไง
เออ และบีมอ่ะ
บีมอยู่ไหน
ต้องเปิดไฟอ่ะตอนแรกไปทำเควสแล้วก็มันจะเปิดไฟพอดีแล้วมีคน กดอะไรก็ไม่รู้มันเปิดไฟอ่ะ
อ๋อ
เกมเกมนี้กูปักใจเชื่อว่าจะเป็นอ่าไอเมย์
มะลิ อ่ะ
เมย์เหรอ
เมย์อีกแล้วพี่แค้นเมย์ใช่ปะอย่าเอาความแค้นมาเล่นดิ
เออไม่รู้
ว่าใช่แน่เลยกูว่างานเนี้ย
โอ้อะไรอ่ะไม่ใช่เมย์ก็บอกแล้วว่าเมย์โอทูแล้วเมย์ก็เดินลงมา
แล้วแต่ศพพี่ภูมิตายตรงห้องวิทยุอะ
ก็เมย์โอทูแล้วเมย์ก็ไป cafeteria แล้วเมย์ก็เดินตามพี่ทองมา
ปวดใครเนี่ย
แต่เกมนี้มีสิทธิ์เกมนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็น ประมาณเนี้ย skip ไปแล้ว
คุณมีพูดแต่ถ้าคุณไม่พูดคุณจะได้การในศาล
โอ้ยโอ้ย
เสมอไม่ไปดิ
น้องอยู่ไหนพี่
เสียงดัง
เฮ้ยมึงอย่าพูดมากได้ปะ
กะเลย
เป็นเมย์ที่ไหนเล่าเมย์ก็บอกพี่มารีแล้วไง
เป็นไงล่ะไอ้ทองเป็นไงล่ะเป็นยังไงล่ะ แม่งฆ่ากูตั้งแต่คนแรก
เมย์ก็บอกพี่มารีแล้วไง
ในทำไมคนนี้เมื่อ
เลย
ก็เห็นอยู่คนเดียว
กี้เปิดสายเล็กอยู
แม่งเอ้ยกะจะไม่ให้กูพูดทั้งเกมเลย
่
เห็นอยู่คน
เมย์
에 빠진 난 날 웃음 질 수 있게 해줘요.